อิทธิปาฏิหาริย์หลวงพ่อเดิม เสืออเสือฉายท้าดวลพระก้ากลางแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเส้นทางเดินเรือเมพ่อค้าแม่ค้าและบรรดาชาวบ้านที่จะต้องเดินทางทำมาหากิน รายได้จึงนับว่างาม สมัยนั้น จึงมีนักเรียกค่าคุ้มครองโดยเฉพาะท่าเขียวไข่กา ท่าจอดเรือที่มีผู้คนโดยสารพลุกพล่านเสืออและเสือฉายเขียนจดหมายเรียกค่าคุ้มครองจากเรือเมโดยสาร เจ้าของจึงนำเรื่องไปร้องเรียนกับหลวงอดุลเดชจรัสนายพลตาดก พระก้ากลางสมร จึงถูกเรียกให้มาจัดการกับสองเสือร้ายอย่างราบคาบ พระก้าส่งสายสืบดูแต่ไม่ได้ข่าวข่าวมากนัก จึงให้แฝงเข้าไปเป็นลูกน้องของสองเสือ แต่สายลับถูกส่งกลับมาอาการปางตายในตัวมีจดหมายท้าทายพระก้า ให้ไปพบกันกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแบบลูกผู้ชาย ไม่มีการนำกำลังตำรวจไปจับกุม พระก้าได้รับจดหมายและก็ให้ข่าวท้าทายกลับไป สองเสือได้นัดให้พระก้าไปรออยู่บนเรือเมสองชั้นกลางแม่น้ำด้านหน้าท่าเขียวไข่กาตอนค่ำ พระก้าเตรียมตัวพร้อม กราบระลึกถึงหลวงพ่อเดิมคาดตะกรุดเสียบผ้ายันลอยเท้าเข้ากระเป๋าเสื้อ ตำรวจที่ติดตามได้รับคำสั่ง ให้รอที่ท่าน้ำและท่าน้ำหน้าวัดจันทร์สโมสร ส่วนพระก้าลงเรือเมแล่นเรือไปตามลำพังกับนายท้ายเรือ เมื่อถึงกลางแม่น้ำก็ให้จอดเรือดับไฟมืด พระก้านั่งรออยู่บนเก้าอี้ชั้นบนของเรือสักครู่เสียงเรือยนต์เล็กแล่นมาจอดเทียบ ชายสองคนก้าวขึ้นมาบนเรือ พอเห็นว่าปลอดคนก็ขึ้นไปชั้นบนเห็นพระก้าอยู่คนเดียวก็กล่าวว่า สมเป็นคนจริง อย่างนี้เจอกัน ได้ข่าวว่าหนังดีนักเอ้าลองดูไอ้นี่เป็นไง ปัง ร่างพระก้าดีตัวเองไปพร้อมกับเก้าอี้กระสุนปืนนัดแรกถากไป ปังแต่นัดที่สองตามมานั้นจับเข้าที่ลิ้นปี่ พระก้าเล่าว่า รู้สึกร้อนวาบและจุกเสียดที่ลิ้นปี่จึงแน่ใจว่าถูกยิงแต่ไม่เข้า จึงยิงสวนออกไปสองนัดปังปัง เจ้าคนข้างหน้าถูกเข้าอย่างจังเสียงร้องโอ้ยแล้วล้มลงพอจะเหนี่ยวไกซ้ำนัดที่สามเจ้าคนหลังก็พรวดเข้ามาถึงตัวคำรามว่า เจอขวานนี่คงสะใจแน่เหนียวแค่ไหน มันสับขวานลงมาตรงแสกหน้าผมพอดีเสียงดังเป๊ก ผมบนหัวถูกคมขวานตัดขาดกระจุยแต่แรงสับนั้นเบารู้สึกมึนๆน่าจะเป็นรอยเท้าของหลวงพ่อรับเอาไว้ กระดิกไกไปอีกสองนัดปังปัง ร่างนั้นหงายพึงปะทะราวกั้นบนชั้นสองแล้วหล่นลงไปในน้ำ เสืออถูกยิงคนแรกแต่ไม่เข้าเพราะเสืออเป็นศิษย์อาจารย์หลุดเก้ายอด เมื่อหายคัดยอก ก็ได้หนีลงมาชั้นล่างว่ายน้ำหนีไปขึ้นฝั่งที่ท่าน้ำวัดจันทร์สโมสร เลยถูกกำลังตำรวจที่วางไว้จับกุม ก่อนนำส่งโรงพักสามเสนเจ้าของท้องที่ ส่วนเสือฉายถูกปะก้ายิงสองนัดชะตาขาดกระสุนนัดแรกตัดเชือกคาดตะกรุดขาดหลุดจากตัวนัดที่สองจึงเข้าที่อกซ้ายทะลุด้านหลังตกน้ำลงไปตาย ศพไปขึ้นที่ยานนาวาในวันรุ่งขึ้น เป็นอันจบบทบาทของสองเสือเรียกค่าคุ้มครอง พระก้าเป็นคนจริงรักษาสัจจะ บอกไปคนเดียวก็ไปคนเดียว ถ้าคุณพระไม่มีตะกรุดและผ้ายันรอยเท้าหลวงพ่อเดิมคุ้มครอง คงจะสิ้นชื่อไปในวันนั้นแล้ว คาถาอาราธนาหลวงพ่อเดิม ตั้งนะโมสามจบ อิติอรหังสุคโตพุทธสโร หลวงพ่อเดิมนามเต อาจาริโยเม อาจสมาอาจาริโยเมพันเตโหหิ ไล่ผีเข้าชาวต่างชาติ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมได้ประสบมากับตัวเอง ผมมีเรื่องในอดีตเกี่ยวกับเรื่องปาฏิหาริย์รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมมาเล่าให้ฟัง เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อหลายปีก่อนผมทำงานเป็นผู้จัดการกลางคืนของโรงแรมแห่งหนึ่ง ในปีนั้นมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ได้จัดการแข่งขันฟันดาบนานาชาติขึ้น และได้มีนักกีฬาต่างชาติมาพักโรงแรมผม ในคืนนั้นมีนักฟันดาบทีมชาติมาเลเซียที่เป็นผู้หญิงเกิดอาการคลุ้มคลั่งคล้ายถูกผีสิง อาละวาดอยู่บนห้องพักเที่ยวไล่กัดเพื่อนบนห้องพัก ขณะนั้นมีเจ้าหน้าที่ผู้ชายฝ่ายไทยลงมาจากลิฟต์พอดีผมก็ลงมาลิฟต์คันเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยสองคนพูดกันเองว่า จะไปหาพระพุทธรูปกับน้ำมนต์ที่ไหน ทางผมได้ยินเข้าจึงสอบถามว่ามีอะไรเกิดขึ้น ทางเจ้าหน้าที่บอกว่ามีนักกีฬาผู้หญิง อาละวาดอยู่บนห้องพักคล้ายถูกผีเข้า ขอให้หาน้ำมนต์กับพระพุทธรูปให้หน่อย ทางผมบอกไม่ต้องเดี๋ยวผมขึ้นไปจัดการเอง พอผมขึ้นไปห้องพักที่นักกีฬาอาละวาดเห็นนักกีฬาหลายคนจับนักกีฬาผู้หญิงคนนั้นอยู่ ทางผมได้นำรูปหล่อหลวงพ่อเดิมที่พกติดตัวไว้ กล่าวอาราธนานำไปแตะหน้าผากผู้หญิงและให้นักกีฬาผู้ชายคอยแตะผ้าไว้ที่หน้าผากตลอด จนอาการนักกีฬาผู้หญิงค่อยสงบนิ่ง และพูดออกมาขอน้ำทาน ทางผมได้กล่าวกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทย ให้พานักกีฬาผู้หญิงคนนั้นไปส่งโรงพยาบาลเพราะคิดว่าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลผีคงไม่กล้าเข้าไปสิงอีก และให้หมอตรวจร่างกาย หลังจากนั้นนักกีฬาผู้หญิงคนนั้นก็กลับมาจากโรงพยาบาลหายเป็นปกติ ขึ้นไปพักผ่อนบนห้อง ทางโค้ชและนักกีฬามาเลเซียได้กล่าวขอบคุณผม ทางผมได้พยายามบอกกล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้แก่โค้ชและใครๆว่า เรื่องนี้เกิดจากอาการทางประสาทของนักกีฬาสาเหตุจากการคิดถึงบ้าน พอผมขึ้นไปอาการทางประสาทค่อยลดลงแล้ว แต่เช้าอีกวันทางโค้ชบอกแก่พนักงานผมเชื่อว่าผมสามารถปราบผีได้ เพราะนักกีฬาผู้หญิงคนนั้นมีอาการคุ้มคลั่งอาละวาดเที่ยวไล่กัดเพื่อน นักกีฬาผู้ชาย หกถึงเจ็ด คนจับกันไม่อยู่พอผมขึ้นไปถึงหาย ในตอนนั้นทางผมจะกล่าวว่านักกีฬาถูกผีเข้าคงทำไม่ได้ ด้วยสถานที่ทำงานและหน้าที่แต่ก็ไม่เคยลืมพุทธคุณและยังเชื่อมั่นและศรัทธาหลวงพ่อเดิมมาตลอด เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมนำมาเผยแผ่บารมีหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ และถ้าโค้ชและนักกีฬาฟันดาบชาวมาเลเซียยังจำได้ ก็สามารถยืนยันเรื่องนี้ได้ด้วยเช่นกัน ปาฏิหาริย์มีดหมอหลวงพ่อเดิม มีดหมอหลวงพ่อเดิมมีเรื่องเล่าขานถึงปาฏิหาริย์มากมาย ดังเรื่องนายแกละพ่อค้าในตลาดตาคีซึ่งได้ไปเที่ยวที่อำเภอตากฟ้า และได้เกิดไปมีเรื่องมีราวกับนักเลงเจ้าถิ่นซึ่งมีสองคนแถมปืนด้วยสองกระบอกทว่านายแกละได้พกมีดหมอหลวงพ่อเดิมติดกายไปด้วย เมื่อเจ้าถิ่นทั้งสองลั่นกระสุนใส่ร่างนายแกละ ต่อหน้าผู้เห็นเหตุการณ์นับสิบคนคมกระสุนไม่อาจเจาะผ่านร่างนายแกะแต่ประการใดไม่ อีกเรื่องหนึ่งตำรวจได้จับกุมคนร้ายคนหนึ่ง ซึ่งพกพามีดหมอเป็นเครื่องรางของขลังติดกายและได้ชักมีดหมอต่อสู้กับตำรวจไม่ยอมให้ถูกจับกุม ตำรวจเห็นคนร้ายต่อสู้ขัดขืนการจับกุมจึงคิดจะจับตายได้ช่วยกันยิงคนร้าย แต่กระสุนหลายกระบอกหาได้ยิงถูกคนร้ายที่ถือมีดหมอวิ่งหนีไปไม่ สุดท้ายคนร้ายวิ่งหมดแรงจึงยอมให้จับกุมแต่โดยดีตำรวจได้มีดหมอของกลางมาสอบถามว่าเป็นของหลวงพ่อกัน แต่มีผู้เห็นมีดหมอด้ามนี้เป็นมีดเหล็กดำ ว่าเป็นมีดที่หลวงพ่อเดิมปลุกเสกให้หลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว มีดหมอยังมีสรรพคุณในด้านการปราบผีด้วย ดังเรื่องราวของพันเอกพิเศษประจนกิติประวัติ หรือที่รู้จักกันในนามของ ตียำปวายนักเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่อง และผู้จัดทำเนียบพระเครื่องชุดเบญจภาคี ในสมัยที่พันเอกพิเศษประจนกิติประวัติยังมียศที่ร้อยตรีประจำอยู่จังหวัดนครราชสีมาท่านได้มีดหมอของหลวงพ่อเดิมมาไว้เป็นของคู่เรือนอยู่เล่มหนึ่ง ได้เก็บไว้ในตู้เสื้อผ้า ที่มีเสื้อผ้าของภรรยาของท่านรวมอยู่ด้วย แต่ทว่าเอาไว้ชั้นบน ปรากฏว่าเมื่อท่านให้ทหารรับใช้มานอนเฝ้าบ้าน ทหารรับใช้นั้นก็ไม่เต็มใจที่จะมานอนเพราะกลัวตู้ใบนั้น ขันถามว่าเอ็งกลัวตู้ใบนั้นทำไมมีอะไรหรือ ทหารรับใช้ก็ว่า อยู่ดีๆตู้ใบนั้นจะสั่นเองได้โดยไม่มีใครไปเขย่าทำให้เขากลัว ต่อมาปรากฏว่าเสื้อผ้าของภรรยาพันเอกพิเศษประจนกิติประวัติ หล่นลงมากองอยู่ข้างล่างเหมือนกับมีใครจับโยนลงมา ทำให้พันเอกพิเศษประจนกิติประวัตินึกขึ้นมาได้ จึงได้นำมีดหมอออกไปเก็บไว้ที่อื่น หรือในคราวหนึ่งที่โรงเลี้ยงอาหารของทหาร เกิดมีเรื่องเอะอะขึ้นโดยพวกทหารที่มาจากทางภาคอีสานบางคน มีวิชาดีปล่อยผีให้เข้าสิงในหมู่เพื่อนทหารด้วยกัน ผู้ที่ถูกผีสิงก็แสดงอาการอาละวาดขว้างปาชามแตกพงเพง เมื่อมีผู้ไปรายงานพันเอกพิเศษประจนกิติประวัติ ท่านโมโหมากจึงพกมีดหมอหลวงพ่อเดิมตรงไปยังโรงเลี้ยงทหารแล้วประกาศหาตัวคนที่ปล่อยผีเข้าเพื่อนทหาร ทันใดนั้นผีก็เข้าทหารคนหนึ่งถึงกับดิ้นและกราดเกรี้ยว พันเอกประจนกิติประวัติจึงเดินตรงเข้าไปหาทหารคนนั้นแต่ยังไม่ทันถึงตัวดีเจ้าผีร้ายก็ร้องลั่นว่า ออกไปห่างๆค่อยยัดอาณาจักร ขันเมื่อพันเอกประจนกิติประวัติเข้าไปจับมือผีก็ออกทันที ทหารคนนั้นก็มีอาการล้มหงายผึ่ง ทั้งนี้มารู้ในภายหลังว่าที่ร้องว่าค่อยยัดอาณาจักรนั้น เพราะผีร้ายมองเห็นเป็นจักรพระนารายณ์จะเข้ามาสังหารมันมันจึงบังเกิดความกลัว มีดหมอหลวงพ่อเดิมกับจอมพลป.พิบูลสงคราม บันทึกจากปากคำของคุณประดิษฐ์ที่ผู้เขียนได้ทำเอาไว้นั้นมีมากมาย เป็นเหตุการณ์ตลอดชีวิตของอดีตแชมป์รุ่นยักษ์ของประเทศไทยผู้กล้าแกร่งซึ่งมอบตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเดิม และหลวงพ่อรักใคร่ประดุจบุตรของท่านเลยทีเดียว เพราะคุณประดิษฐ์ได้อุทิศตนทั้งสร้างวัตถุมงคลและช่วยเป็นแรงในการจัดสร้าง กระทั่งเมื่อเข้าไปอยู่ในคลองเปรม โดยถูกกล่าวหาให้ได้รับความทรมานทั้งที่บริสุทธิ์แต่หลวงพ่อก็ยังเมตตาแผ่บารมีมาช่วย ตัวคุณประดิษฐ์เองนั้นบอกกับผู้เขียนว่า ภาวนาเรียกหลวงพ่อให้ช่วยทุกเช้าเย็น ไม่ใช่เรียกให้มาช่วยแหกคุกเหมือนกับที่มีผู้แอบอ้างที่หลุดออกมาได้ก็เพราะอำนาจแห่งบารมีรอยเท้าหลวงพ่อเดิมและเมตตาธรรมที่หลวงพ่อได้เมตตาปลุกเสกรูปหล่อ ที่คุณประดิษฐ์หล่อในคุกเพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งมาสู้คดี หลวงพ่อเมื่อได้รับจดหมายของคุณประดิษฐ์ก็ตอบกับคนที่ถือจดหมายไปว่า ให้ทำมาหลวงพ่อจะปลุกเสกให้ เพราะประดิษฐ์คือบุตรคนหนึ่งของหลวงพ่อแม้กรรมการวัดบางคนจะมีอคติคอยทักท้วงแต่หลวงพ่อก็ยังคงยืนกรานปลุกเสกให้ และจากนี้ไปผู้เขียนจะได้นำเอาเรื่องที่ได้ถอดจากบันทึกปากคำของคุณประดิษฐ์มาให้ท่านได้รับฟังต่อไป หลังจากที่หลวงพิบูลถูกนายยังไล่ล่าเอาชีวิตแต่แคล้วคลาดไปได้นั้นทางนายทหารคนสนิทได้ปรารภกันว่า ท่านผู้เป็นเจ้านายมีชีวิตอยู่ท่ามกลางความเป็นความตายอยู่เสมอ ศัตรูของท่านมีมาก อย่ากันนั้นเลยจะต้องหาเครื่องรางที่มีอานุภาพสูงมาให้ท่านไว้ติดตัว ในที่สุดก็ตกลงกันว่า จะไปขอให้หลวงพ่อเดิมบรรจุมีดสามกษัตริย์ให้กับหลวงพิบูลสักเล่มหนึ่ง มาถึงตอนนี้ก็คิดกันว่า อันหลวงพิบูลนั้นท่านต้องออกงานอยู่เป็นประจำมีดหมอที่จะทำให้ท่านต้องมีขนาดเล็กใส่กระเป๋าได้สะดวก คนที่เล่าให้ข้าพเจ้าฟังนี้เป็นเพื่อนสนิทกับนายลีบุญตา คนรถของหลวงพิบูล ข้าพเจ้าจำชื่อและนามสกุลเขาไม่ได้ เพียงแต่ได้ข่าวว่ากลับไปภาคอีสานแล้ว ข่าวข่าวก็เงียบหายไป นายทหารคนสนิทของหลวงพิบูลได้เดินทางไปวัดหนองโพเพื่อติดต่อกับกรรมการวัดขอให้ทำมีดหมอสามกษัตริย์ ทางกรรมการวัดบอกระเบียบว่าต้องสั่งทำวางเงินไว้หนึ่งชั่ง แปดสิบบาท ในตอนนั้นเงินหนึ่งชั่งมากมายเหลือเกินเพราะข้าวเปลือกราคาเพียงเกวียนละยี่สิบแปดบาทเท่านั้น และตกลงให้เลือกขนาดมีด แต่ทว่ามีดที่ทางวัดทำขึ้นนั้นมีขนาดใหญ่โตแม้จะเป็นมีดปากกาก็ยังไม่เหมาะ จึงได้ปรึกษากันให้ตีมีดขนาดจิ๋วที่เรียกว่ามีดสาลิกาขึ้นมาเป็นพิเศษ กะเอาทั้งปอกทั้งด้ามขนาดสองนิ้วกว่านิดหน่อย สำหรับที่กั้นนั้น ขอให้ใช้แผ่นทองคำรีดเพื่อลงอักขระกำกับเอาไว้ด้วย เมื่อตกลงกันได้แล้วก็เดินทางกลับ นัดไว้ว่าอีกสองเดือนจึงไปรับมีด มีดเล่มนั้นเดินลายเป็นทองนาคเงินที่ด้ามอย่างสวยงามและแผ่นตะกรุดทองคำที่ลงอักขระนั้นได้สอดไว้ และเหลือส่วนหนึ่งโผล่ขึ้นมาแล้วตีพับขึ้นไว้นอกกั้นอย่างสวยงาม ช่างทำสุดฝีมือเพราะทางผู้สั่งบอกเอาไว้ว่าจะเอาไปให้กับหลวงพิบูล หลวงพ่อเดิมท่านปลุกเสกให้อย่างเต็มที่เพราะหลวงพ่อชอบทหารชอบตำรวจและข้าราชการ เมื่อเสร็จแล้วก็นำกลับมาที่กรุงเทพ และมอบให้กับหลวงพิบูล หลวงพิบูลรับมาดูด้วยความพอใจเพราะฝีมือการทำละเอียดและสวยงาม และมีขนาดเล็ก ท่านได้ให้คนเย็บไทด้วยผ้ากำมะหยี่หุ้มเอาไว้ มีปากลูดปิดเวลาท่านจะออกจากบ้านก็จะใช้เข็มกัดกัดติดไว้ในกระเป๋าเสื้อด้านซ้ายเป็นประจำ จะขอเอ่ยถึงนายลีบุญตาคนสำคัญ นายลีเป็นคนขุขันธ์เคยรับราชการทหารเมื่อปลดประจำการได้เข้าเป็นคนสวนของบิดาหลวงพิบูล และต่อมาก็ได้มารับใช้ในบ้านของหลวงพิบูล ที่หลวงพิบูลรักใคร่และเมตตาเพราะถือว่าเป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยงมาแต่ครั้งผู้เป็นบิดา และประกอบกับว่าตอนที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมนั้นศัตรูทางการเมืองมีมากขึ้น จึงต้องหาคนที่ไว้วางใจได้มาเป็นคนขับรถ เพราะคนที่ใกล้ชิดหากทรยศแล้วชีวิตของหลวงพิบูลจะไม่ปลอดภัย จึงได้ให้นายลีบุญตามาเป็นคนขับรถส่วนตัว ให้เงินเดือนไม่รวมเบี้ยเลี้ยงพิเศษถึงเดือนละยี่สิบห้าบาท ทั้งยังได้จัดพิธีแต่งงานให้เป็นฝั่งเป็นฝาอีกด้วย แต่อยู่ดีๆนายลีบุญตาก็หายออกจากบ้านไปโดยไม่มีร่องรอย หลวงพิบูลก็ร้อนใจ แต่คิดว่าคงจะไปเยี่ยมบ้านแล้ว ในที่สุดนายลีก็กลับมาหาหลวงพิบูล หลวงพิบูลจึงเรียกตัวไปสอบถาม นายลีตอบว่าไปเที่ยวภูเขาทอง แล้วก็เพลินไปกับเพื่อนบ้านคนเดียวกัน จากวันนั้นมานายลีบุญตาเปลี่ยนไปเป็นคนละคนกินเหล้ามากขึ้นจนเมาไม้ทุกวันและมีอาการของคนเหม่อลอยเสียอีกด้วย แต่หลวงพิบูลก็ไม่ได้ใส่ใจคงไปไหนมาไหนกับนายลีเสมอๆเหมือนอย่างที่เคยกระทำมา จากบันทึกของกรมตำรวจระบุไว้ว่า วันที่ เก้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา หลวงพิบูล มีราชการจะต้องไปงานเลี้ยงข้าราชการทหารไปต่างประเทศจึงได้อาบน้ำเตรียมตัวจะไปงาน หลวงพิบูลหรือต่อมาก็คือท่านจอมพลป.พิบูลสงครามใส่เสื้อแขนยาวเรียบร้อยแล้ว ยังไม่ได้ใส่กางเกงกำลังหวีผมอยู่ที่หน้ากระจกที่โต๊ะเครื่องแป้ง ในกระเป๋าเสื้อตัวนั้นมีมีดหมอสามกษัตริย์ของหลวงพ่อเดิมกัดติดอยู่เรียบร้อย พลันหูก็ได้ยินเสียงดังแป๊กจึงหันกลับมาดูก็เห็นนายลีบุญตายืนจังก้ามือถือปืนจ้องมาอย่างประสงค์ร้าย และเสียงดังแป๊กที่ได้ยินก็คือเสียงนายลีเหนี่ยวไกสับนกลงไปจานท้ายของกระสุนแต่กระสุนด้าน หลวงพิบูล วิ่งสวนนายลีบุญตาออกนอกห้องไป นายลีบุญตาก็กวดยิงหลวงพิบูลไปเรื่อยๆ ในระยะไม่ห่างกันนักเสียงดังป้งป้งแต่กระสุนกลับไม่ถูกหลวงพิบูลเหมือนกับมีมือวิเศษมาปัดกระสุนให้เบี่ยงเบนออกไปด้านข้าง หลวงพิบูลวิ่งไปจนมุมในห้องของคุณหญิงละเอียดศรีภรรยา ขณะนั้นคุณหญิงละเอียดกำลังอยู่ในห้องพอดีพลันหลวงพิบูลก็วิ่งเข้ามาโดยมีนายลีบุญตาไล่กวดเข้ามายืนจังก้า ห่างจากหลวงพิบูลเพียงวากว่าทูตนรกในมือของนายลีบุญตาถูกเล็งอย่างบรรจงแล้วเหนี่ยวไก โป้ง กระสุนไม่ถูกอีกเช่นเคยทั้งที่เป็นการยิงในระยะเผาขนกลับไปถูกกระจกแตกกระจายเกลื่อนห้อง เสียงปืนทำให้ตำรวจที่คอยอารักขาอันประกอบไปด้วยสิบตำรวจโทผลสิบตำรวจโทเป่งจ่าสิบตำรวจทองดีและร้อยตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์วิ่งตามเสียงปืนขึ้นมาและก่อนที่นายลีบุญตาจะทันได้ยิงซ้ำก็ช่วยกันปั้มปลดอาวุธและควบคุมตัวนายลีบุญตาไปสอบสวนยังสถานีตำรวจเพื่อหาจอมบงการที่อยู่เบื้องหลังการก่อการร้ายครั้งนี้ สรุปแล้วสิ่งที่หลวงพิบูลมีติดกระเป๋าเสื้อมีอยู่เพียงอันเดียวก็คือมีดหมอขนาดจิ๋วสาลิกาเท่านั้นเองและก็ปรากฏผลดังนี้คือ ในนัดแรกที่นายลีจ้องปืนยิงจากด้านหลังนั้นกระสุนไม่ลั่นออกมามีเสียงดังแป๊กเมื่อหันมาเผชิญหน้ากันแล้วยิงอีกคราวนี้หลวงพิบูลคงจะตกใจ จึงทำให้กระสุนลั่นออกมาใส่แต่ทว่ากิติยาคมที่แฝงไว้ในเทพศาสตราเบี่ยงเบนกระสุนให้แคล้วคลาดไป เป็นเหตุให้หลวงพิบูลรอดจากเงื้อมมือมัจจุราชได้อย่างหวุดหวิด และการยิงในระยะเพียงวากว่าๆกระสุนก็ยังไม่ถูกซึ่งผิดวิสัยที่นายลีบุญตาซึ่งเคยผ่านการเป็นทหาร ได้รับการฝึกหัดให้ใช้อาวุธมาเป็นอย่างดีจะยิงพลาด แต่ก็พลาดจนได้สำหรับเรื่องนี้นั้นข้าพเจ้าฟังเขาเล่ามาต่ออีกทีหนึ่ง และมีดเล่มนั้นต่อมาจอมพลป.ได้มอบให้กับคนสนิทคนหนึ่งไว้เป็นของขวัญติดตัวในปลายอายุของท่าน และตกทอดไปอยู่กับทายาท แต่จะอยู่ที่ใดนั้นเหลือวิสัยที่จะสอบค้น แสดงให้เห็นเด่นชัดว่ากิติยาคมในด้านการอารักขาชีวันอันตรายนั้นยอดเยี่ยมนัก แม้จะเป็นเพียงเทพศาสตราที่ย่อส่วนมาจนเหลือเพียงเท่าตะกรุดดอกหนึ่งเท่านั้น ท่านที่เคารพกำลังใจอันแน่วแน่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะเสริมความขลังของวัตถุมงคล ดังรายของหลวงพิบูล ตอนแรกที่ท่านยัง